สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับผมจะนำท่านผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับโดยความน่าสนใจของรายการในตอนนี้นะครับมาจากกระแสของ MV กิจกรรม Bike for Dad นะครับซึ่งในส่วนหนึ่งของภาพประกอบ MV หรือว่า Music Video นะครับมีภาพของจังหวัดจันทบุรีนั้นอยู่หลายช็อตด้วยกันนะครับและณตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัดจันทบุรีนะครับนั่นคือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งตั้งประดิษฐานอยู่ที่ทุ่งนาเชยนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะนะครับของจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นประจำทุกเช้าทุกเย็นนะครับก็จะมีเรียกได้ว่าคนมาออกกำลังกายนะครับมาผ่อนคลายมาทำกิจกรรมครอบครัวกันที่นี่นะครับอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับและสำหรับสวนแห่งนี้นะครับยังเป็นพื้นที่ในการจัดกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมที่น่าสนใจของจังหวัดจันทบุรีด้วยรวมถึงในเรื่องของกิจกรรม Bike for Dad นะครับ พื้นที่ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นทางที่จะใช้เส้นทางมงคลนะครับในการปั่น Bike for Dad ด้วยนะครับโดยถ้าถัดจากมือผมไปด้านนู้นจะเป็นศาลากลางจะเป็นจุดสตาร์ทนะครับซึ่งเส้นทางนี้ก็จะยาวมาเลยฝั่งตรงข้ามทุ่งนาเชยนี่จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลนะครับพระปกเกล้านะครับซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เรียกได้ว่าก็มีความเชื่อมโยงกับองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับทั้งสองสถานที่เลยนะครับที่แห่งนี้พระเจ้าอยู่หัวก็เคยเสด็จมา ประกอบพิธีเปิดนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้นะครับรวมถึงที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับในพื้นที่อื่นๆที่น่าสนใจนะครับว่าในจังหวัดจันทบุรีนั้นที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของ MV นะครับ Bike for Dad นั้นมีพื้นที่ตรงไหนบ้างแล้วก็ จะเรียกได้ว่าพาไปดูแบบนานๆหน่อยนะครับให้มากกว่า MV นะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับบริเวณชุมชนริมน้ำแห่งนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทางMV ของ Bike for Dad นะครับหรือว่า Music Video ของ Bike for Dad ได้มาถ่ายทำที่นี่นะครับแล้วก็เป็นจุดย่านการค้าในอดีตที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีนะครับที่นี่ก็มีความเป็นมายาวนานนะครับเพราะว่าชุมชนริมน้ำก็คือริมน้ำจันทบุรีเนี่ยนะครับการค้าขายก็จะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของความเจริญจริงๆจะอยู่ที่จุดนี้เป็นจุดหลักนะครับจุดแรกของจังหวัดจันทบุรีเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับว่า มีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนี้นะครับทางหลายๆภาคส่วนนะครับทั้งภาคเอกชนภาครัฐก็พยายามที่จะคืนวิถีชีวิตนะครับ ให้กับชุมชนแห่งนี้นะครับโดยชุมชนแห่งนี้ในปัจจุบันก็จะมีทั้งในเรื่องของโฮมสเตย์นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวมีจุดเรียนรู้ประวัติศาสตร์รวมถึงในเรื่องของร้านอาหารนะครับของกินที่อร่อยๆก็มีอยู่เยอะนะครับในพื้นที่ตรงนี้รวมถึงในเรื่องของวิถีชีวิตที่ยังคงอยู่ก็ยังมีนะครับบ้านเก่าๆที่ยังไม่ได้ทำการรีโนเวทอะไรเลยนะครับก็ยังมีเสน่ห์ของเขาอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือบ้านของหลวงราชไมตรีครับนี่ก็เป็น จุดสำคัญของเจ้าเมืองอดีตเจ้าเมืองนะครับจันทบุรีนะครับซึ่งท่านเป็นคนแรกที่นำยางพารานั้นมาปลูกในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีครับเดี๋ยวไปดูแต่ปัจจุบันนี้นะครับเขามีการรีโนเวทปรับปรุงนะครับเป็นที่พักแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ก็คือจะมีในเรื่องของ การเรียนรู้ของประวัติศาสตร์ในพื้นที่ตรงนี้นะครับให้เราได้มาศึกษากันด้วยเขาเปิดให้เข้ามาอ่านได้ดูได้นะครับแต่ถ้าใครจะจองห้องพักก็โทรคุยกันเองแล้วกันครับ บริเวณด้านในนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีในส่วนของประวัติของหลวงราชไมตรีนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กันพอสังเขปนะครับรวมถึงเครื่องใช้ถ้วยโถชามที่เคยใช้ในสมัยนั้นนะครับก็จะมีการจัดวางมาให้พร้อมกับข้อมูลนะครับที่เราจะสามารถที่จะศึกษาได้รวมถึงในเรื่องของอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลเก่าๆเป็นบทพระอภัยมณีครับ วรรณคดีนะครับแล้วก็ มีการสำเนาตรงนี้มานะครับ เป็นของโบราณเลยแล้วก็จะมีหนังสือเรียนสมัยเก่าๆด้วยท่านผู้ชม น่าจะจับได้นะฮะปั๊บ <laughs> แต่ต้องจับระวังนะหนังสือพวกนี้ ครับถือว่าเป็น ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของอดีตนะครับแล้วก็ เพลิดเพลินด้วย สุดยอดครับ ท่านผู้ชมครับจุดที่ผมมานั่งแวะพักนะฮะคือเป็นบริเวณศาลเจ้าตลาดล่างนะครับ ถ้าว่ากันจริงๆเนี่ยในชุมชนของตลาดล่างหรือว่าชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับก็ จะมีความเชื่อมโยงกับฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านนู้นก็คือวัด โรมันนะครับหรือว่าเรียกกันว่าวิหารพระแม่มาริอาปฏิสนธินิรมนนะครับซึ่งฝั่งนู้นจะมีชุมชน ชาวไทยเชื้อสายยวนคือชาวยวนเนี่ยมาอาศัยอยู่ ความเก่าแก่ของชุมชนแห่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก300 ปีได้นะครับคือคู่กันนี่แหละครับสองที่ และจุดสังเกตก็คือจะมีสะพานที่เห็นตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินข้ามตรงนั้นไปนะครับก็ถือเป็นการเชื่อมต่อร่องรอยการเชื่อมต่อของวัฒนธรรมนะครับระหว่างสองวัฒนธรรมก็คือชุมชนทางนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นไทยจีนนะครับทางนู้นก็จะเป็น ไทยคริสต์นะครับ และสำหรับความน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องของบริเวณชุมชนริมน้ำเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของการ ท่องเที่ยว แบบ slow life นะฮะอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้ slow life ก็เป็นอะไรที่กำลังเป็นเทรนด์ที่นิยมกันอยู่นะครับคือที่นี่สามารถที่จะเดินเที่ยวเดินอ่านเดินศึกษาหรือว่าจะนั่งชิลๆริมน้ำสบายๆนะครับหรือว่า จะมาถ่ายรูปก็เป็นอีก หนึ่งจุดที่น่าสนใจของพื้นที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะข้ามไปดูที่โบสถ์กันครับ ท่านผู้ชมครับจากชุมชนเก่านะครับของจันทบุรีนะครับชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับบริเวณ ตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงนะครับระหว่างวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมระหว่างสองชุมชนโบราณเข้าด้วยกันนะครับก็คือชุมชนของคนไทยกับฝั่งด้านนี้นะครับเป็นชุมชนของคน เชื้อชาติเวียดนามนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญอยู่ด้านนี้ครับอย่างที่บอกก็คือจุดที่ใช้เป็นถ่ายทำ MV นะครับ Bike for Dad ก็คือ วิหารพระแม่มาริอาสนธินะครับซึ่งวิหารแห่งนี้นะครับมีความเป็นมาค่อนข้างยาวนานครับแล้วก็เป็นวิหารที่สวยที่สุดในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียว ท่านผู้ชมครับบริเวณนี้นะครับถือว่าเป็นชุมชนที่เก่าแก่นะครับซึ่งโบสถ์หลังนี้นะครับจุดเริ่มต้นที่เกิดมาก็คือจะเป็น แหล่งหรือเป็นสถานที่นะครับที่ให้คนไทยเชื้อสายยวนในสมัยนั้นนะครับที่ชุมชนตรงนี้จะอยู่ตรงข้าม วัดพอดีนะครับชุมชนนี้มีอายุประมาณ300 ปีนะครับจึงทำให้โบสถ์แห่งนี้มีความ เก่าแก่แล้วก็มีความศรัทธาของเหล่าคริสตศาสนิกชนนะครับที่ในพื้นที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับรวมถึงบริเวณด้านในนี้นะครับ ในทุกๆปีหรือแอเรียรอบๆนี้เลยนะครับ จะมีการจัดงานพิธีมรรคาศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่งที่นี่เป็น1ใน3ของโลกนะครับที่มีการจำลองพิธีกรรมตรงนี้มานะครับหรือว่าวันพระทรมานเนี่ยนะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้นะครับจะมีที่ ในส่วนของกรุงโรมนะฮะตรงนั้นนะครับแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ที่เมืองไทยนี่แหละครับที่มีการจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะเรียกได้ว่าใช้พื้นที่ของชุมชนทั้งชุมชนเลยนะครับในการจัดกิจกรรมจำลองเหตุการณ์วันพระทรมานหรือว่าพิธีมรรคาศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะจบสุดท้ายในส่วนของพิธีก็คือภายในโบสถ์หลังนี้แหละครับแล้วก็ภายในนี้นะครับยังมีเรื่องของความสวยงามนะครับของ กระจกสีต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นภาพของนักบุญแต่ละท่านนะครับถือว่ามีความวิจิตรงดงามมากและที่สำคัญนะครับไฮไลท์นั่นก็คือพระแม่มาริอาเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นชื่อของโบสถ์หลังนี้นะครับก็คือพระแม่มาริอาปฏิสนธินิรมนเนี่ยแหละครับ ชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็พ่อค้าพลอยที่อยู่ในชุมชนรวมถึงคนที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยร่วมกันบริจาคนะครับพลอย ชนิดต่างๆนะครับมาประดับองค์พระแม่มารีนะครับซึ่งสวยงามมากนะครับมีที่เดียวในโลกเลยก็ว่าได้ครับ โบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีนะครับหรืออาสนวิหารพระแม่ปฏิสนธินิรมนเป็นโบสถ์ที่มีประวัติการก่อสร้างนั้นยาวนานนะครับมากกว่า 275 ปีครับครั้งแรกก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2254 ครับบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจันทบุรีนะครับในปี 2546 ครับได้ก่อสร้างโบสถ์หลังปัจจุบันนั้นให้กว้างใหญ่ขึ้นนะครับภายในก็จะมีสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโกธิกครับภายในตกแต่งด้วยกระจกสีที่เรียกว่าสแตนกลาสนะครับเป็นภาพนักบุญต่างๆนะครับจากนั้นก็มีการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอดครับจนถึงในปี 2528 ครับก็มีการจัดฉลองงานใหญ่เลยทีเดียวนะครับทำให้โบสถ์แห่งนี้ครับเป็นโบสถ์ที่มีความเก่าแก่นะครับแล้วก็มีการเล่าลือนะครับว่ามีความงามมากที่สุดในประเทศไทยจริงๆในพื้นที่ของเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ทีนี้ครับโบสถ์แบบนี้นะครับมีการสร้างแบบเดียวกับที่นอตเทอร์ดามนะฮะที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็กระจกสีที่พูดถึงก็นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นพระแม่มาริอาด้วยนะครับซึ่งหลายคนนะครับอาจจะเห็นว่ามีองค์อีกองค์หนึ่งนะทำไมถึงมี2องค์ครับก็คือองค์ที่2เนี่ยจะประดับพลอยอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นการรวบรวมกันจากพ่อค้านะครับคหบดีของจังหวัดจันทบุรีนั้นร่วมกันสร้างกันไว้นะครับซึ่งมีความงามมากนะครับ มีอัญมณีนะครับประดับอยู่เนี่ยโอ้หลายเม็ดมากนะครับเป็นร้อยเป็นพันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าชาวคริสต์แห่งนี้นะครับก็ได้ใช้เวลาว่างนะครับมา สวดมนต์นะครับรวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของประชาชนทั่วไปด้วยรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งภายในโบสถ์เนี่ยถ้าใครเข้าไปบอกเลยว่าร่มเย็นสบายมากแล้วก็มีความสงบเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราถึงอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นจุดสำคัญนะครับของกิจกรรม Bike for Dad นะครับนั่นก็คือจุดกลับตัวนะครับของจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยจังหวัดจันทบุรีนะครับใช้สถานที่ของศูนย์พัฒนาผลไม้นะครับตามพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับว่าสวนของพ่อนะครับเป็นพื้นที่ในการกลับตัวของกิจกรรม Bike for Dad ครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่า อาณาบริเวณหรือว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับไปกันครับ ศูนย์พัฒนาผลไม้ตามพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับมีเป้าหมายในการก่อตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินงานตามพระราชดำริโดยมีเป้าหมายครับเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบและศึกษาแหล่งถ่ายทอดความรู้การเกษตรด้านผลไม้ในระบบเกษตรที่ยั่งยืนโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์นะครับให้แก่เกษตรกรและประชาชนกลุ่มเป้าหมายต่างๆรวมถึงมีการพัฒนาผลิตพืชไม้ผลชนิดต่างๆด้วยในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ที่มีคุณภาพและก็มีมาตรฐานนะครับเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตรวมถึงเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพและมีงานทำให้กับประชาชนในพื้นที่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านเรียนรู้การเกษตรเชิงอนุรักษ์และขยายผลการดำเนินงานสู่ชุมชนให้กว้างขวางยิ่งขึ้นต่อไปนอกจากนี้ครับยังมีการอนุรักษ์และบริหารจัดการทรัพยากรดินและน้ำในพื้นที่ศูนย์และชุมชนหมู่บ้านรอบๆศูนย์นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพการเกษตรและรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติต่างๆด้วยเพื่อเป็นการที่จะพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารจัดการดำเนินงานมุ่งบูรณาการดำเนินงานโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับทั้ง109ไร่เนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้สามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับรวมถึงในส่วนของเกษตรกรเป็นสำคัญเลยครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าสวนของในหลวงแห่งนี้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ109ไร่นะครับแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของไม้ผลเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางให้กับเกษตรกรนะครับในการที่จะมาศึกษาหาความรู้กันนะครับในการที่จะพัฒนาไม้ผลของพื้นที่ภาคตะวันออกครับให้เรียกได้ว่ามีคุณภาพแล้วก็ มีชื่อเสียง สืบไปยาวๆนานๆเลยแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกครับพื้นที่ตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการปั่นเส้นทางมงคลนะครับในกิจกรรม Bike for Dad นะครับโดยจุดนี้จะเป็นจุดกลับตัวนะครับท่านผู้ชม อาณาบริเวณนะครับ เส้นทางเนี่ยกว้างมากจริงๆกว้างมากเลยครับอันนี้เป็นเพียงจุดหนึ่งที่เราอยู่นะครับแล้วก็จะใช้เส้นทางตรงนี้แหละครับเป็นการที่จะปั่นจักรยานเข้ามาแล้วก็กลับตัวเพื่อที่จะวนเข้าไปที่ตัวเมืองอีกทีหนึ่งนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่สวยงามแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งที่จะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรและก็คนทั่วไปได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ครับจุดตรงนี้ครับถือว่าเป็นไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นจุดเรียกได้ว่ายังไงเป็นถนนเส้นทาง Dream Destination นะครับของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ใน MV นะครับหรือว่ามิวสิกวิดีโอ Bike for Dad นะครับซึ่งจุดนี้ครับเป็นจุดที่เป็นถนนเลียบชายฝั่งทะเลนะครับแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นฉากในตัว MV หรือไม่ก็ฉากในตัวของโฆษณาที่เคยมาถ่ายที่นี่นะครับก็จะเห็นว่ามีความสวยงามมากนะครับคือฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางด้านภูเขานะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลนะครับซึ่งโดยเฉพาะตอนเย็นๆยามเย็นๆเนี่ยแถวนี้สวยมากครับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางของถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะครับซึ่งถนนเส้นนี้เริ่มตั้งแต่ระยองนะฮะตั้งแต่ชลบุรีเลยก็ว่าได้นะครับมาจนถึงจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับถ้าใครมีโอกาสก็แวะเวียนมาที่นี่รับรองว่าไม่เสียเที่ยวแน่ครับ และสำหรับจุดชมวิวเนินนางพญาแห่งนี้นะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆครับอยู่บนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศนะครับถ้าเป็นพื้นที่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในช่วงของหาดคุ้งวิมานนะครับซึ่งหาดคุ้งวิมานเนี่ยก็เป็นหาดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดจันทบุรีด้วยเช่นกันนะครับห่างจากตัวเมืองประมาณ15 กิโลเมตรนะครับซึ่งถนนตรงนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือว่าเป็นถนนเส้นนี้เป็นหนึ่งใน10สถานที่ท่องเที่ยวของ Dream Destination ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นแนะนำให้มาเที่ยวครับซึ่งในปัจจุบันนะครับถนนเส้นนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยี่ยมเยียนเยอะมากเพราะว่าเขามีกิจกรรมในเรื่องของกุญแจรักด้วยนะฮะมาคล้องกุญแจรักที่นี่ก็ได้นะครับรวมถึงในเรื่องของการปั่นจักรยานเพราะว่าถนนเส้นเฉลิมบุรพาชลทิศนะครับตั้งแต่การก่อสร้างมาโดยกรมทางหลวงชนบทเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการทำเส้นทางจักรยานเอาไว้ให้นักปั่นเนี่ยนะครับได้มาปั่นจักรยานกันด้วยในเส้นทางแห่งนี้เพราะว่านอกจากจะปั่นออกกำลังกายแล้วนะครับยังได้ชื่นชมวิวที่สวยงามของพื้นที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ในระยะนี้นะครับก็จะมีนักปั่นหลายคนนะครับมาซ้อมปั่นนะครับบอกว่าเนี่ยที่จะเตรียมตัวไปร่วมปั่นในกิจกรรม Bike for Dad เนี่ยนะครับในวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะครับซึ่งก็สร้างความคึกคักให้กับถนนเส้นนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า ไม่มีเหงานะฮะเส้นนี้นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วนะครับในวันธรรมดาก็ยังมีนักปั่นเนี่ยนะครับมาปั่นจักรยานกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่มีวิวสวยนะครับเส้นทางปั่นสวยนะครับแล้วก็มีความธรรมชาตินั้น สูงมากครับนอกจากนี้นะครับบริเวณใกล้ๆเคียงกันนะครับกับ จุดชมวิวเนินนางพญาแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีในส่วนของชาวประมง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ทำมาหากินเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่ของอ่าวคุ้งกระเบนนะครับซึ่งอ่าวคุ้งกระเบนก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็จะเน้นในเรื่องของการชลประทาน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวนากุ้งเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เป็นส่วนใหญ่ รวมถึงในเรื่องของการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับถ้าเกิดใครว่าปั่นจักรยานนะครับจากเนินนางพญาเนี่ยปั่นลงไปทางด้านที่บอกว่าติดกับอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของอ่าวคุ้งกระเบนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าปั่นลงมาแล้วจริงๆสามารถที่จะปั่นแล้วก็ไปมันจบอีกเส้นทางหนึ่งนะครับของถนนเฉลิมบุรพาชลทิศก็ได้นะครับคืออาจจะปั่นในลักษณะของวงกลมไปนะครับหรือว่าใครอยากจะปั่นถึงปุ๊บแล้วก็ปั่นย้อนกลับก็ไม่ว่ากันนะครับก็อยู่ที่ความสะดวกแล้วก็ความสบายนะครับวิวตรงนี้ก็บอกตรงๆนะครับว่าสวยจริงๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่จะอยากให้ท่านผู้ชมหรือว่านักปั่นหลายๆคนนะครับลองมาปั่นดูครับรับรองว่าประทับใจอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับคือเส้นทางมงคลนะครับในจังหวัดจันทบุรีนะครับที่มีภาพปรากฏอยู่ใน MV นะครับหรือมิวสิกวิดีโอกิจกรรม Bike for Dad นะครับซึ่งในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะครับเราก็นำเสนอภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในระยะเวลาที่มันยาวขึ้นกว่าเดิมมากกว่าในมิวสิกวิดีโอนะครับท่านผู้ชมมีทั้งในส่วนของ ริมน้ำจันทบูรณ์นะครับพื้นที่เก่าแก่นะครับซึ่งมีการค้าการขายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับตามประวัติมานะครับรวมถึงในส่วนของ คุ้งวิมานนะครับสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นทางเลียบริมทะเลถนนริมทะเลนะครับบนถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะครับซึ่งสวยที่สุดในภาคตะวันออกเลยทีเดียวแล้วก็ยังเป็นถนนเส้น Dream Destination ด้วยนะครับรวมถึงในจุดต่างๆอื่นๆนะครับที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีในส่วนของเส้นทางมงคลนะครับในวันที่ 11 นะครับธันวาคม ซึ่งจันทบุรีก็จะเริ่มจากบริเวณศาลากลางซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับทางด้าน ทุ่งนาเชยนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่เราไปเปิดหน้าตั้งแต่ทีแรกนะครับรวมถึงในส่วนของพื้นที่สวนของพ่อนะครับหรือว่าศูนย์พัฒนาผลไม้ตามแนวพระราชดำรินะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดกลับตัวครับบนพื้นที่กว่า109ไร่ในวันนั้นนะครับจะมีการเนรมิตออกมาให้สวยงามแล้วก็ผมก็ยืนยันนะครับว่าไปแค่ปกติก็สวยงามอยู่แล้วนะครับสำหรับศูนย์แห่งนี้และยังเป็นศูนย์กลางในการที่จะให้ความรู้กับประชาชนด้วยนะครับในการที่จะไปเรียนรู้เรื่องของการพัฒนาพืชผลทางการเกษตรนะครับของภาคตะวันออกครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากที่จะรับทราบข้อมูลในส่วนของกิจกรรม Bike for Dad นะครับสามารถไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.bikefordad2015 ครับและวันนี้ครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมพุทธินันท์จะมาพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา